จะได้เห็นชุดแบบนั้นอีกไหมอ่ะ
นี่เอาละ
อันเนี้ยน้องพี่เขาถามมาใช่ไหม
อ๋อพี่ฝากถามด้วย
เอออยาก
จริงๆอ่ะฝนตกไงฮะใช่ชุดเรายังไม่แห้งไงใช่
อ๋อ
ครับ
มันเลยแนบ
ชุดยังไม่แห้ง
มันเลยแนบใช่ไหม
มันเลยแน่บอฮะ ไม่ตั้งแต่วันนั้นพอคนมาแซวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอาหมกเข้าตู้ไปเลยไม่ได้เอามาใส่เท่าไหร่ตอนแรกที่ไลฟ์ทำอาหารนะครับไอเราก็ไม่รู้เพราะว่าในมุมของเราที่เรามองมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าพอในมุมที่ออกไปในกล้องเนี่ย
มันเงา
มันเป็นเงา
เข้าใจกันผิด
เรา เรา
เงา
ใช่ใช่ขอบคุณแม่นายมากค่ะ
มันคือเงา มันคือเงาแล้วคนไปจินตนาการกันเอาเองอ่ะ
มันเงาหลายรูปมากเลยนะครับพี่ดัง
อะไรนะฮะ
มันเงาหลายรูปมากเลยนะครับ
จริงเหรอไม่ได้เห็นรูปนึงรู้สึกว่ามันก็เป็นเงานะมันก็เป็นเบอร์
แต่สมมติเราแดดกลางแจ้งไม่น่าจะเงาเยอะนะแดด
ชุดเขามิดชิด เขามิดชิดเชื่ออย่างว่าโดมเขาไม่ธรรมดา
อะไรไม่ธรรมดาครับ
โดมเขาเป็นคนไม่ธรรมดาจริงๆ
เป็นคนไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แม่นาย confirm ผมก็เสียวเลย
พี่โดมซีเรียสครับพอคนโฟกัสเยอะ
ไม่ซีเรียสครับถ้าซีเรียสไม่คุยแบบนี้เลยอันนี้สนุกสนุกเลยครับ